สวัสดีค่ะ Dara Gossip มาแล้วค่ะ แด๊ดดี้แพทเผยสเปคสาวคล้ายเธอคนนี้ อยู่ใกล้ทีไรหัวใจสำออยทุกที สเปคที่ชอบคล้ายสาวคนนี้ ลุยทำผลงานเพลงเต็มตัวหลังชีวิตกลับมาเป็นอิสระสำหรับนักร้องหนุ่มแพทวรยศบุญทองนุ่ม หรือแพท พาวเวอร์แพท ผู้ที่กำลังกลับมาฮอตขึ้นแท่นขวัญใจสาวๆอีกครั้ง หลังจากพ้นโทษจากเรือนจำล่าสุดแพท พาวเวอร์แพทได้ปล่อยเพลงใหม่สำออยออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้ว และยังนิยามคำนี้ว่า นี่ไม่ใช่เพลงที่แสดงมุมอ่อนแอหรืออาการสำออยค่ะ แต่เป็นอาการที่สำลักความคิดถึง งานนี้ทำเอาแฟนๆอดสงสัยแล้วล่ะค่ะว่า สาวแบบไหนที่จะทำให้หนุ่มแพทเกิดอาการเหมือนในเพลงได้ หรือจะเป็นคู่จิ้นทิพย์อย่างแอปทักษอรหรือเปล่า ลองไปฟังคำตอบกันเลยดีกว่าค่ะจริงๆผมไม่มีสเปคนะ แต่ผมแพ้ทางผู้หญิงสไตล์หวานๆ มีความใจเย็น เรียบร้อยสุภาพ มีนิสัยที่อ่อนโยน พูดจาไพเราะ มีจิตใจอ่อนโยน รักศิลปะ รักสัตว์ รักเสียงเพลงด้วยก็ยิ่งดีครับ รักในตัวตนของฝ่ายตรงข้าม ผมค่อนข้างจะมีความเป็นตัวเองสูง มีโลกส่วนตัวพอสมควร ที่สำคัญเข้าใจในงานของเรา เพราะงานของเราในเรื่องของเวลาไม่แน่นอนครับ และเข้ากับครอบครัวเราได้ ส่วนมุมมองความรักสำหรับผมตอนนี้ค่อนข้างจะเติบโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้นตามวัยของเราด้วย ซึ่งก็คือความรักที่ต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกันครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Daily News และแหล่งข่าวจากที่นี่ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dara Gossip ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ